อาหารตามกลุ่มธาตุราศีกินและบำรุงธาตุให้เฮงรับปีใหม่พ.ศ. 2565 กลุ่มราศีธาตุไฟประกอบไปด้วยลัคนาราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู เหมาะกับการกินอาหารที่ให้พลังงาน เช่นพวกปิ้งย่างชาบู กลุ่มหมูกระทะ เพราะจะเพิ่มพลังงาน ควรเป็นอาหารทานหลักเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการบริโภคต้องระมัดระวัง ควรบริโภคน้อยๆ ไม่อย่างนั้นอาจจะอ้วนได้ กลุ่มราศีธาตุดินประกอบไปด้วยลัคนาราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ กลุ่มนี้เหมาะกับการกินอาหารแบบคลีน หรือเป็นมังสวิรัติ เพราะจะไปช่วยส่งเสริมธาตุในร่างกายให้ทำงานดีขึ้น บำรุงภายใน ฟื้นฟูให้มีสุขภาพแข็งแรง กลุ่มราศีธาตุลมประกอบไปด้วยลัคนาราศีตุล ราศีกุมภ์ ราศีเมถุน กลุ่มนี้เหมาะกับการกินอาหารประเภทผัดคะน้าน้ำมันหอย ผัดผักบุ้งไฟแดง กะหล่ำทอดน้ำปลา แต่ไม่ควรกินเป็นผักสด เพราะจะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดไม่สบายเนื้อสบายตัวได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องกินอาหารประเภทผัด หรือปรุงสุก จึงจะช่วยบำรุงธาตุในร่างกายให้แข็งแรงสดชื่นได้ กลุ่มราศีธาตุน้ำประกอบไปด้วยลัคนาราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน กลุ่มลัคนาราศีเหล่านี้เหมาะกับการกินอาหารประเภทสัตว์เล็ก เช่น กุ้งหอยปูปลา เพื่อส่งเสริมระบบการย่อยให้อาหารทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เหมือนดีท็อกในร่างกายไปในตัว